ลดน้ำหนักไป 25 กิโลนะครับจาก 75 เหลือ 50 นะครับท่านนี้เขาเอาสูตรอะไรของหมอหนึ่งไปใช้เดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็เรื่องราวของเวย์โปรตีนยี่ห้อดังที่บอกว่ากินแล้วคุมหิวได้แต่ทำไมท่านนี้ถึงพิมพ์มาถามหมอหนึ่งว่าคุณหมอคะทำไมมันยิ่งกินยิ่งหิวคะไม่เห็นเหมือนที่เขาบอกไว้เลยนะครับและลดน้ำหนักเนี่ยจำเป็นต้องกินเวย์โปรตีนจริงๆหรอหรือถ้าจะเลือกพวกอาหารเสริมนะครับนะเราจะเอามาใช้ร่วมกับอาหารหลักยังไงได้บ้างฟังให้จบนะครับเดี๋ยวคลิปนี้หมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็จะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆของเรากันก่อนเนาะท่านนี้เนี่ยน้ำหนักลดไปนะครับ25 กิโลนะจากน้ำหนักตอนแรกเท่าไหร่75เพราะฉะนั้นลดไปเหลือ50นะครับเชื่อเลยว่าเป็นหุ่นที่สาวๆเนี่ยใฝ่ฝันแน่นอนนะครับน้ำหนักเลข5เนี่ยแต่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดคือสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะใครตอนนี้ที่น้ำหนักเกิน60กิโลนะ60 70 80 90 100แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยบางคนมีโรคประจำตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันในเลือดสูงเบาหวานไขมันพอกตับบางคนปวดเข่าถูกไหมถ้าคุณลดน้ำหนักได้สิ่งที่มันเป็นผลพลอยได้ที่ดีที่สุดเลยก็คือเรื่องของสุขภาพอย่างท่านเนี่ยพอน้ำหนักหายไปถึง25กิโลถามว่าเข่าแต่ก่อนที่มันเคยแบบเข่าเสื่อมต้องผ่าเข่าคราวนี้พอน้ำหนักคุณลดลงคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปผ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าใครที่น้ำหนักเยอะๆนะแล้วพอแก่ตัวไปนะครับพอเข่าเรามันพังเนี่ยเข่าเสื่อมเนี่ยเวลาผ่าไปแล้วเนี่ยไอตัวที่ใส่แทนเข่าของเราหรือไอตัวที่มันเป็นเข่าเทียมเนี่ยมันไม่สามารถจะอยู่ได้ตลอดชีวิตนะส่วนมาก20ปีมันก็จะเริ่มสึกแล้วเพราะมันไม่ใช่ของธรรมชาติมันก็มีการสึกหรอได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีเนาะคราวนี้นักเรียนท่านนี้ของหมอหนึ่งเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรไปก็อย่างที่บอกนะครับใครที่ฟังหมอหนึ่งมาหลายคลิปมากๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการทำตามพีระมิดความผอมเลยนะครับซึ่งพีระมิดความผอมมันก็มี5ขั้นตอนถูกไหมเดี๋ยวเราทวนพร้อมกันก่อนนะครับเนาะเราจะได้รู้ว่าเดี๋ยววันนี้ในช่วงท้ายที่หมอหนึ่งจะพูดถึงเวย์โปรตีนด้วยว่าลดน้ำหนักมันจะเลือกแบบไหนจำเป็นต้องกินไหมนะครับแล้วที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าทำไมกินแล้วเขาบอกคุมหิวได้แล้วจริงๆมันไม่เห็นจะหายหิวเลยมันเพราะอะไรนะตั้งใจฟังให้ดีนะความรู้ทุกอย่างบางอันเราเคยกินบางอันเราไม่เคยกินแต่อยากให้ฟังให้ครบเพราะอะไรณวันหนึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในอนาคตนะครับเนาะเพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งใจฟังและได้ประโยชน์ผมจะไม่เหนื่อยในการพูดเลยนะครับคราวนี้พีระมิดความผอมทวนไปพร้อมกันนะเวลาที่เราจะลดน้ำหนักสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกคืออะไรครับปรับเรื่องของสารอาหารถูกไหมสารอาหารพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือกินอะไรดีนะหลายคนบอกว่าคุณหมอคะบางทีบางคนที่ฟังหมอหนึ่งอยู่เป็นพยาบาลเป็น บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยที่หมอหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดศัพท์อะไรที่เป็นศัพท์การแพทย์เยอะนะครับนะเพราะคนที่ติดตามช่องกว่า1ล้านคนส่วนใหญ่เป็นประชาชนทั่วไปเพราะฉะนั้นผมจะพยายามไม่ใช้ศัพท์การแพทย์คุณไม่จำเป็นต้องรู้ศัพท์การแพทย์เยอะสำคัญที่สุดคือรู้วิธีเอาไปใช้ให้สุขภาพดีนะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นขั้นแรกเราจะต้องปรับสารอาหารก่อนถ้าใครจำได้สารอาหารจะมีอยู่ทั้งหมด5หมวดใหญ่ๆถูกไหมอันที่1คือเรื่องของอะไร น้ำตาลอยากผอมต้องงดเครื่องดื่มและขนมที่มีน้ำตาลส่วนน้ำตาลที่อยู่ในอาหารที่เขาปนมาแล้วเนี่ยเราก็ดีที่สุดในจุดที่ทำได้อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอันไหนเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลี่ยงน้ำตาลนะครับที่อยู่ในเครื่องดื่มกับขนมได้นะคุณจะผอมเร็วมากๆพุงจะยุบใน7วันเลยนะครับเนาะและในส่วนถัดมานะครับอะไรที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ก็คือกลุ่มของแป้งถูกไหมถ้าคุณอยากจะผอมคุณต้องลดปริมาณแป้งลงไม่ได้งดนะแค่ลดนะครับหมอหนึ่งเคยทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องแป้งน้ำตาลพีระมิด5ขั้นตอนแบบละเอียดไว้เนี่ยถ้าใครดูจาก YouTube ก็กดลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับนะแล้วเดี๋ยวมันจะลิงก์ไปที่คลิปนั้นส่วนใครที่ดูจาก Facebook นะครับก็เดี๋ยวหมอหนึ่งจะทิ้งคลิปที่ขยายความเกี่ยวกับเรื่องของ5ขั้นตอนพีระมิดความผอมไว้ในคอมเมนต์เนาะก็ไปกดดูได้นะครับคราวนี้นอกจากน้ำตาลแป้งมีอะไรอีกนะครับสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะพูดกันละเอียดหน่อยก็คือเรื่องของโปรตีนนะแล้วก็มีเรื่องของไขมันแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของใยอาหารนะถ้าคุณอยากผอมนะเอาจริงๆสิ่งที่คุณต้องรู้เนี่ยคือ5อันนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนักอย่าเพิ่งไปซื้ออาหารเสริมอย่าเพิ่งไปทำ IF เด็ดขาดเพราะถ้าฐานพีระมิดคุณไม่เข้าใจเช่นคุณรู้แล้วว่าตอนนี้คุณต้องกินโปรตีนเท่าไหร่แต่คุณไม่รู้ว่าแป้งคุณควรกินมากน้อยแค่ไหนแล้วบังเอิญคุณกินแป้งเยอะเกินไปร่างกายย่อยแป้งเหล่านั้นเป็นน้ำตาลแล้วน้ำตาลเหล่านั้นใช้ไม่หมดร่างกายจะเอาน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดเยอะๆเนี่ยไปเก็บเพราะถ้าไม่เก็บมันจะกลายเป็นเบาหวานถูกไหมมันก็จะเอาน้ำตาลเหล่านั้นไปเก็บในรูปอะไรไปเก็บในรูปไขมันเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เราอ้วนเราอ้วนจากน้ำตาลที่มากเกินไปและแป้งที่มากเกินไปโอเคไหมในกลุ่มของน้ำตาลเราบอกแล้วว่าเราจะงดน้ำตาลจากเครื่องดื่มและขนมส่วนแป้งเราแค่ลดก็พอนะครับเนาะนะและอันที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของโปรตีนเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันต่อส่วนพอคุณเข้าใจเรื่องสารอาหารแล้วนะครับโปรตีนเรากินให้อิ่มแล้วนะเราค่อยไปทำ step ที่2คือทำ IF ถูกไหม IF เนี่ยเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหมอหนึ่งเพิ่งลงคลิปเต็มของ IF ไปเองนะครับใครที่ทำ IF อยู่ตอนนี้เข้าใจเรื่องสารอาหารแล้วอยากจะไปทบทวนว่าตัวเองเข้าใจตรงไหมนะครับก็ย้อนกลับไปดูในช่องของหมอหนึ่งได้นะครับนะในคลิปสรุปวิธีการทำ IF นะครับในคลิปเดียวส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP ไปทวนบทที่13นะหมอหนึ่งมีตัวอย่างของการสลับเวลาให้ดูด้วยถูกไหมว่าอาชีพของเราเป็นแบบนี้นะครับเราใช้ชีวิตแบบนี้เราจะปรับ IF ยังไงดีมีจุดไหนที่ต้องระวังบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปทวนเนาะและใครที่อยู่ในกลุ่มตอนนี้หมอหนึ่งอัปเดตบทที่ 1-5 ให้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปทวนนะเพราะใครที่อยู่ในกลุ่มเข้ากลุ่มตอนนี้เขาได้สิทธิ์ในการอัปเดตคอร์สลดน้ำหนักตลอดชีพด้วยเข้าไปดูนะครับนะรักษาสิทธิ์ตัวเองเนาะนะครับอ่ะคราวนี้ step ที่2ทำ IF step ที่3คือเรื่องของการสร้างระบบเผาผลาญซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับสิ่งที่เดี๋ยวเราจะพูดกันในตอนท้ายเกี่ยวกับเรื่องของเวย์โปรตีนอีกเหมือนกันเพราะอะไรบางคนเข้าใจว่าถ้าเราอยากมีกล้ามเยอะๆเราต้องกินเวย์เพื่อให้กล้ามใหญ่ๆเราอยากลดน้ำหนักได้เยอะๆเราต้องกินเวย์แล้วน้ำหนักจะลดจริงๆมันไม่ใช่เลยนะครับมันเป็นความเข้าใจที่ผิดคนชอบเข้าใจว่าอ๋อถ้าอยากผอมกิน1แล้วจะผอมกิน2แล้วจะผอมกิน3แล้วถึงอ้วนไม่ใช่ชีวิตคนเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่อยากผอมกินเวย์ผอมอยากผอมกินกาแฟผอมไม่ใช่โอเคไหมไม่งั้นถ้าพอคุณเข้าใจแบบนั้นนะคุณจะโดนพวกอาหารเสริมหลอกว่า กาแฟลดน้ำหนัก ชาลดน้ำหนัก พอคุณเข้าใจแบบนี้คุณเลยนึกว่าอ๋อกินกาแฟแล้วลดน้ำหนักได้จริงๆมันไม่ใช่เลยนะครับเนาะนะพอคุณทำ3 step นี้เสร็จปั๊บจำได้ไหมหมอหนึ่งบอกว่าคุณจะเจอปัญหาที่เรียกว่าปัญหาน้ำหนักนิ่งนะครับเนาะถ้าใครลดน้ำหนักได้แล้วนะอย่างคนเนี้ยเขาลดน้ำหนักมาจากเท่าไหร่75เหลือ50ทุกครั้งจำไว้เลยนะเวลาลดน้ำหนักเราจะเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งถ้าน้ำหนักนิ่งไปแล้วช่วงนึงแล้วมันนิ่งแบบลดไปจาก75ไปเหลือ69แล้วมันนิ่งลดไปประมาณ1เดือนนิดๆแล้วมันนิ่งคุณต้องหยุดพักบ้างไม่ใช่ว่าฝืนไปต่อนะหลายคนเนี่ยพอน้ำหนักนิ่งปั๊บฝืนไปต่อเคยกินเยอะก็กินน้อยลงกินน้อยลงจนสุดท้ายกินเหลือวันละมื้อบางคนเนี่ยเคยกิน3มื้อเฮ้ยรู้สึกว่าทำไมน้ำหนักมันนิ่งต้องกินน้อยลงใช่ไหมเหลือ2มื้อเหลือ1มื้อสุดท้ายกลายเป็นคนอดอาหารแล้วน้ำหนักมันจะโยโย่เพราะฉะนั้นการที่คุณจะผอมได้พอลดแล้วน้ำหนักมันนิ่งก็อาจจะต้องหาสาเหตุก่อนว่าเพราะอะไรถ้าเป็นสาเหตุจากการที่ร่างกายเรามันเริ่มจับได้ว่าเราลดน้ำหนักเราอาจจะต้องมีช่วงพักบ้างแต่แต่ละคนจะพักเหมาะสมไม่เหมาะสมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราน้ำหนักเริ่มต้นเท่าไหร่แล้วที่ผ่านมาลดเป็นยังไงบ้างถูกไหมนะครับเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายคือพอจัดน้ำหนัก75ลดไปเหลือ69น้ำหนัก69ลดไปเหลือ62สุดท้ายมาเหลือ50ใช่ไหมนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำยังไงคุณถึงจะลดน้ำหนักได้ยั่งยืนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผอมแล้วแล้วระบบเผาผลาญของคุณดีนะคุณจะสามารถกลับไปกินอะไรก็ได้ที่คุณอยากกินโดยที่คุณจะไม่อ้วนแต่ก่อนคุณอ้วนเพราะระบบเผาผลาญคุณไม่ดีเกิดจากการที่มวลกล้ามเนื้อคุณน้อยพอมวลกล้ามเนื้อคุณน้อยระบบเผาผลาญคุณแย่คุณกินเยอะนิดเดียวคุณก็อ้วนแล้วแต่การลดน้ำหนักที่ถูกต้องจริงๆจะต้องเป็นการลดไขมันแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นพอคุณผอมแล้วกล้ามเนื้อคุณเยอะขึ้นคุณกินน้ำตาลกินแป้งนะจะไม่อ้วนเหมือนในอดีตนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือพีระมิดความผอมก็ในช่องหมอหนึ่งเนี่ยมีพูดเรื่องนี้ละเอียดไว้หลายคลิปมากๆไปย้อนดูได้ส่วนที่เราจะคุยกันวันนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือมีคนถามคำถามหมอหนึ่งนะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยว่าคุณหมอคะหนูเนี่ยกินเวย์โปรตีนในท้องตลาดยี่ห้อหนึ่งดังมากๆนะคะแต่แปลกยิ่งกินยิ่งหิวขนม นะไม่เหมือนที่เขาการันตีไว้เลยว่ามันคุมหิวได้คราวนี้สิ่งสำคัญนะ keyword นะขีดเส้นใต้ไว้นะ758เส้นเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารเสริมหรือว่าเวย์โปรตีนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในท้องตลาดถ้าเขาเคลมว่ามันคุมหิวได้ อย่าซื้อจำไว้เลยหมอหนึ่งจะบอกนักเรียนในกลุ่ม VIP ตลอดหลายคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ชอบเอาฉลากมาถามหมอหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยฉลากอันเนี้ยมันสามารถกินได้ไหมคะคุณหมออันนี้กินได้ไหมคะคุณหมอเพราะว่าผมจะสอนอ่านฉลากโภชนาการด้วยในกลุ่มเรียนเนาะพอหลายคนเอามาถามปั๊บหมอหนึ่งจะเริ่มเจอแล้วว่าในท้องตลาดเขาชอบเคลมว่ามีคำว่าคุมหิวเนาะคำว่าคุมหิวในที่นี้เนี่ยความอันตรายของมันคืออะไรรู้ไหมจริงๆแล้วอาหารธรรมชาติมันก็ทำให้คุณเนี่ยคุมหิวได้ถ้าเป็นโปรตีนจากธรรมชาติย้อนกลับมาในพีระมิดที่หมอหนึ่งพูดเมื่อกี้นะครับอาหารที่เป็นน้ำตาลเป็นแป้งเป็นโปรตีนเป็นไขมันเป็นใยอาหารอาหารที่จะช่วยให้คุณคุมหิวได้ดีๆจริงๆจะมีอยู่2อย่างหลักๆอันที่1เราเรียกว่าโปรตีน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินโปรตีนแล้วคุณได้ตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสม มันจะส่งสัญญาณนะครับเวลากินโปรตีนเข้าไปกินเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้ใช่ไหมลงไปถึงกระเพาะปั๊บเริ่มย่อยพอเริ่มย่อยเสร็จมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองนะครับอาจจะ delay ประมาณ15นาทีเหมือนเวลาเรากินบุฟเฟ่เรากินบุฟเฟ่แรกๆโหเรากินชาบูปิ้งย่างกินไปได้เยอะมากเลยแต่พอจานถัดไปสั่งไปแล้วยังไม่มานั่งอยู่ประมาณ 10-15 นาทีเอ้ยอิ่มแล้วอะไอ้ที่สั่งมากินไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าร่างกายเนี่ยพอกินโปรตีนอิ่มมัน 10-15 นาทีมันจะเริ่มส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าให้อิ่มได้แล้วนะครับเนาะเพราะนั้นตัวที่อิ่มจริงๆคือโปรตีนแต่ต้องเป็นโปรตีนธรรมชาตินะครับโอเคไหมโปรตีนธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างเนื้อสัตว์นมไข่อันนี้เป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์ ส่วนที่เหลือคือถั่วเต้าหู้ธัญพืชหรือพวกเทมเป้ที่เป็นถั่วหมักพวกเนี้ยเป็นโปรตีนจากพืชนะครับโปรตีนจากสัตว์จะมีข้อดีคืออิ่มแล้วก็อิ่มนานนะครับแล้วสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเนาะแต่อย่ากินแต่อกไก่อย่างเดียวเพราะบางคนเคยเห็นเทรนเนอร์เขากินอกไก่อกไก่ปั่นแล้วผอมก็เลยคิดว่าตัวเองจะกินแต่อกไก่จริงๆลดน้ำหนักมันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะครับลดน้ำหนักคุณสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิดเลยสลับบ้างหมูบ้างไก่บ้างปลาบ้างอาหารทะเลบ้างปลาแซลมอนบ้างกินให้หมดเลยเนาะนมนะครับแต่นมเนี่ยเป็นอันนึงที่ถ้าจะกินพยายามกินแค่พอหายอยากนะครับนะกินพวกที่เป็นนมโปรตีนสูงคุณจะได้ไม่ได้ปริมาณนมเยอะเกินไปเพราะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นร่างกายเราจะย่อยนมได้น้อยลงบางคนกินนมแล้วมีผื่นคันบางคนกินนมแล้วสิวขึ้นนะครับบางคนกินนมแล้วท้องเสียเพราะฉะนั้นนมก็กินแต่พอประมาณแล้วแต่ร่างกายแต่ละคนแล้วก็ไข่นี่ก็กินได้นะไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงนะครับไข่เนี่ยเป็นสารอาหารที่ให้โปรตีนที่ดีมากๆนะหมอหนึ่งก็กินวันละ 2-4 ฟองกินได้เลยเนาะแล้วก็กลุ่มที่เป็นโปรตีนจากพืชนะครับพวกเต้าหู้ถั่วธัญพืชพวกนี้เนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีนะครับนะเนื่องจากมันมีใยอาหารและวิตามินเกลือแร่ค่อนข้างเยอะโอเคไหมเพราะฉะนั้นอีกอันนึงที่จะช่วยให้คุณเนี่ยอิ่มได้นานก็คือสิ่งที่เรียกว่าใยอาหารแต่คำว่าใยอาหารอย่าเพิ่งนึกว่ามันเป็นผักอย่างเดียวนะใยอาหารเราเจอในหลายอย่างเราเจอในแป้งบางชนิดด้วยเช่นอะไรบ้างเช่นผักหัวนะผักหัวจริงๆเป็นแป้งนะเช่นอะไรเผือกมันฟักทองข้าวโพดพวกเนี้ยนะครับนะเคยเห็นเนื้อของมันใช่ไหมเนื้อมันหวานนะครับเนื้อฟักทองเนื้อเผือกพวกนี้มันจะเป็นการสะสมแป้งอยู่ที่หัวของมันเนาะมันจะไม่เหมือนกับพวกที่เป็นผักใบนะครับผักใบทั้งหลายเนี่ยพวกนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแป้งแต่แป้งที่อยู่ในผักหัวเนี่ยมันจะเป็นแป้งที่ดีนิดนึงคือเป็นแป้งที่มีใยอาหารเพราะนั้นบางคนเนี่ยกินฟักทองแล้วอิ่มนานบางคนกินมันหวานแล้วอิ่มนานอันนี้ก็ได้ไม่ว่ากันโอเคไหมนะครับกินได้เพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้อิ่มจริงๆคือโปรตีนกับใยอาหารเพราะนั้นถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องกินเวย์เพื่อคุมหิวไหมไม่เราจำเป็นต้องกินกาแฟเพื่อคุมหิวไหมไม่เราจำเป็นที่จะต้องกินชาเพื่อคุมหิวไหมไม่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้คำว่าคุมหิวสิ่งที่ต้องระวังเลยนะคือเขาอาจจะใส่สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไซบูทามีนมาเคยได้ยินไหม ข่าวออกข่าวบ่อยมากเลยนะครับตัวนี้มันกดความหิวในสมองเราได้เขาถึงเรียกว่าอ๋อมันช่วยคุมหิวเวลาเขาโฆษณานะเขาจะชอบโฆษณาว่าเนี่ยสำหรับใครที่กินจุนะกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มกินตัวนี้ไปปั๊บลดการหิวได้ 50% พูดแบบนี้ปั๊บสงสัยเลยแอบใส่หรือเปล่า เพราะว่าในท้องตลาดที่โดนจับกันที่หลายๆคนที่เขาออกมาทำขายนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำอาหารเสริมขายง่ายที่สุดแล้วนะแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรที่เกี่ยวกับทางสุขภาพเลยนะครับนะเจ้าของแบรนด์บางทีไม่มีความรู้เลยไม่ได้กินของตัวเองด้วย แต่สุดท้ายแล้วร่ำรวยเลยเพราะอะไรก็เพราะขายอาหารเสริมแล้วเราเนี่ยไปหลงเชื่อเขาแล้วเราก็ซื้อมากินโดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆมันอาจจะอันตรายก็ได้ เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมีคำว่าคุมหิวต้องระวังว่าอาจจะใส่สารตัวนี้มา ถ้าใส่สารตัวนี้มามีผลเพราะทางการแพทย์เราไม่ค่อยใช้แล้วนะครับตัวนี้มันทำให้หัวใจวายได้ เพราะนั้นที่เคยเห็นว่ากินยาลดน้ำหนักอาหารเสริมลดน้ำหนักแล้วอยู่ดีๆเนี่ยหัวใจวายฉับพลันอาจจะมีสารตัวนี้อยู่เนาะนะครับโอเคไหมและสิ่งที่คุณต้องรู้จริงๆก็คือเวย์โปรตีนช่วยลดน้ำหนักได้ถ้าคุณกินโปรตีนจากอาหารธรรมชาติเพียงพอแบบเมื่อกี้ที่หมอหนึ่งบอกอะโปรตีนจริงๆมันมีจากทั้งจากพืชและจากสัตว์ถูกไหมนะครับเนาะแต่เวย์โปรตีนไม่ได้กินแล้วผอมแต่เอาไว้ช่วยเสริมในกรณีที่เรากินโปรตีนแล้วมันไม่เพียงพอเช่นหมอหนึ่งน้ำหนักตอนนี้น้ำหนัก70ในภาวะปกติที่หมอหนึ่งไม่ได้ลดน้ำหนักหมอหนึ่งต้องกินโปรตีนให้ได้ประมาณ70กรัมต่อวันเพื่อให้ร่างกายยังสุขภาพดีแต่ถ้าสมมติอยากลดน้ำหนักหมอหนึ่งเล่นเวทด้วย หมอหนึ่งต้องกินโปรตีนให้ได้ 1.5 1.6 เท่าเพราะนั้นใน1วันหมอหนึ่งอาจจะต้องกินโปรตีนมากขึ้นไปถึงประมาณ100ถึง110กรัมต่อวันคราวนี้100ถึง110กรัมต่อวันถ้าเรากินอาหารธรรมชาติอย่างเดียวมันจะอิ่มแล้วมันจะแน่นมากนะครับก็อาจจะมีการกินเวย์โปรตีนเสริมได้ในกรณีแบบนี้มันถึงจะผอมคือเรากินเวย์เป็นตัวเสริมแต่ต้องเลือกเวย์ให้ถูกนะครับสำหรับเวย์คนที่อยากจะลดน้ำหนักเนี่ยเราจะต้องกินเวย์ที่เป็นชนิด isolate whey นะเขียนให้ดูนะคำว่า isolate whey protein isolate เนี่ยมันแปลว่าแยกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวย์เนี่ยนะครับมันทำมาจากน้ำนมวัวนะสังเกตนะว่าโปรตีนที่มาจากพืชพวกผงโปรตีนพืชเราจะไม่เรียกเวย์เพราะจริงๆเวย์มันอยู่ในน้ำนมของสัตว์เลี้ยงลูกในนมในนมแม่ก็มีเวย์นะครับนะเพราะฉะนั้นพอเราสกัดนมวัวออกมาเนี่ยแล้วเขาเอาเวย์ออกมาในนั้นจริงๆมันจะมีทั้งไขมันมีทั้งโปรตีนมีทั้งสิ่งที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนะครับแต่การลดน้ำหนักเนี่ยเราเนี่ยไม่อยากได้แป้งเยอะเพราะฉะนั้นคำว่า isolate คือเขาจะแยกไขมันแยกแป้งออกให้เราให้เหลือแต่โปรตีน pure ๆเพราะนั้นเวลาเราจะซื้อเราต้องดูฉลากด้วยว่าอ๋อโปรตีนยี่ห้อนี้แป้งน้อย carb น้อยนะครับน้ำตาลไม่ค่อยมีไขมันไม่สูงมีแต่โปรตีนอย่างเดียวถึงจะเรียกว่าเป็น isolate whey โอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยไม่งั้นเราอาจจะไปเลือกเวย์ชนิดอื่นที่มีแป้งอยู่ในนั้นเยอะซึ่งมันจะไม่เหมาะกับการลดน้ำหนักมันจะไปเหมาะกับในช่วงสร้างกล้ามเนื้อมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะสรุปก็คือกินเวย์โปรตีนแล้วยิ่งหิวคำว่ายิ่งหิวอาจจะเกิดจากอาหารอย่างอื่นที่ทานในวันนั้นเนี่ยอาจจะน้ำตาลเยอะหรือแป้งเยอะเกินไปก็ได้ทำให้คุณเนี่ยหิวบ่อยหมอหนึ่งพูดในคลิปอื่นๆหลายๆคลิปเลยว่าการที่เรากินแป้งเยอะๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นแป้งจากข้าวจากเส้นขนมปังนะครับนะจากพวกขนมต่างๆโดยที่มันเป็นขนมแปรรูปพวกนี้จะทำให้เราหิวบ่อยได้นะครับเพราะนั้นอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นก็ได้อาจจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุของเวย์โปรตีนก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเขาพูดว่าอาหารเสริมตัวนี้คุมหิวได้ อย่าซื้อเด็ดขาดเพราะอันตรายต่อสุขภาพ เลือกได้ก็ save ร่างกาย save สุขภาพไว้ดีกว่า โอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นน่าจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนบทที่ 4 นะครับหมอหนึ่งอัปเดตเรื่องของการอ่านฉลากโภชนาการไว้แล้วนะมีตัวอย่างให้เยอะมากๆหลายสิบเกือบ100อันเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปทบทวนรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับเพราะว่าใครที่อยู่ในกลุ่มจะได้อัปเดตตลอดชีพอยู่แล้วที่เป็นคอร์สลดน้ำหนักนะครับเนาะส่วนใครที่ติดตามหมอหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้วแล้วอยากลดน้ำหนักจริงๆจังๆก็เข้าไปลดในกลุ่มด้วยกันได้นะในนั้นเนี่ยเราจะเรียนกันในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนะครับเนาะเรียนจากที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้หมอหนึ่งจะมีบทเรียนเรียงไว้ให้แล้วเพราะปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ลดน้ำหนักไม่ได้นะมักจะเกิดจากไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งก็เรียงไว้ให้แล้วว่าวันที่ 1 2 3 4 5 ต้องปรับอะไรบ้างอย่างโปรตีนนะครับตอนแรกเราตัดน้ำตาลออกนะเราจะเริ่มมีความหิวเกิดขึ้นบทถัดมาเฮ้ยทำยังไงถึงจะอิ่มต้องกินโปรตีนปริมาณประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่อยากเจาะลึกว่าน้ำหนักอย่างเราเราควรจะกินแบบไหนโรคประจำตัวแบบเราเราควรจะกินแบบไหนก็จะมีบทเรียนสอนไว้แบบนี้เลยนะครับพอเริ่มกินโปรตีนเป็นก็จะอยากเริ่มอ่านฉลากเป็นความรู้พวกนี้มันจะทำให้คุณติดตัวคุณไปตลอดชีวิตโอเคไหมนะครับซึ่งหลายคนถามว่าไอ้คลิปแบบที่อยู่ใน YouTube ที่หมอหนึ่งพูดจริงๆมันก็ดีมากๆเลยอะแล้วในกลุ่มจะมีความแตกต่างกันไหมบอกเลยว่าคลิปที่อยู่ในกลุ่มมีความต่างแน่นอนเพราะจะมีสูตรบางอย่างที่หมอหนึ่งทำขึ้นมาแล้วก็ไม่เคยพูดที่ไหนนะครับเช่นสูตรการนับโปรตีนสูตรการนับแป้งโดยที่ไม่ต้องนับแคลอรี่เลยและไม่ต้องใช้ตาชั่งอาหารเลยใช้กับอาหารทั่วไปในชีวิตประจำวันไม่ว่าคุณจะไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับสามารถใช้สูตรหมอหนึ่งได้หมดก็เลยไม่แปลกว่าทำไมนักเรียนหมอหนึ่งกว่า 20,000 กว่าคนเนี่ยเข้าถึงผอมเยอะมากมายขนาดนี้นะครับนะโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ @healthyhero ดูรายละเอียดวิธีการเข้ากลุ่มในคอมเมนต์ได้นะครับเนาะส่วนใครที่มีคำถามอะไรแบบนี้นะหมอหนึ่งก็จะพยายามเลือกคำถามที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เอามาทำคลิปแบบนี้ให้อยู่เรื่อยๆนะครับก็ติดตามกันไปนานๆนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มเรียนก็แอดไลน์แล้วก็ถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ